เฮ้ยไม่โดนกล่องวะไม่โดนฝาบนวะ
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ผมจะมาเปิด เผยงบประมาณครับ เป็นงบประหยัดนะครับ งบประหยัด สำหรับชุดแต่งคันนี้ Magnum R ครับ เกต Magnum R ชุดแต่งราคาประหยัด เพราะว่ามันไม่ใช่ ชุดแต่งแท้ครับ ถ้า25 ปีเนี่ย เป็นชุดแต่งแท้นะ ไอ้คันเนี้ย น่าจะมีประมาณ 4,000 กว่า ที่แท้ก็จะมีตัวรถครับคันเนี้ย ตัวรถเป็น รถกล่องประกอบ แล้วก็มีล้อทองอันนี้เป็นของแท้ ล้อยางเนี่ยแท้ นอกนั้นอะไรแต่งเทียมทั้งชุดครับ คันนี้นี่จะมี ลูกปืนล้อ 4 ตัวแล้วก็ลูกปืนเฟืองอีก1ตัว เป็นมอเตอร์ Hyper Dash ครับ มอเตอร์ Hyper Dash 3 เฟืองน่าจะ 3.5 ถ้าจำไม่ผิดนะ มา เริ่มแรกกันเลยครับ ผมจดไว้แล้ว เนี่ยราคามัน 1,283 บาท คันนี้นะครับ ชุดประหยัด คืออะไหล่เทียม แต่มันก็ใช้กันได้นะครับ สวยด้วยเนี่ย แต่ เพียงแค่ว่ามันไม่ใช่ของแท้แค่นั้นเนี่ย มันก็เป็นคาร์บอนเนี่ยครับ คาร์บอนแข็งๆ ชุดแต่งทั้งหมดนี้เนี่ยผมสั่งมาจากร้านโปติก 2นะครับ โปติก2ใน Shopee พิมพ์ว่าโปติก2ใน Shopee อ่ะขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยเนี่ย แต่เห็นว่าของเขาถูกครับ แล้วก็ มีเยอะด้วย ก็เลยมา แนะนำกัน เผื่อใครงบน้อยครับ จัดชุดประหยัดเนี่ยไป1,000 กว่าบาท สวยเลย ครั้งนี้ผมแต่งแบบ standard นะครับ นี่ครับ เนี่ยร้านเนี้ย โปรติ๊ก2เนี่ย โปรติ๊ก2อะไรเพียบครับ เนี่ยที่ผมสั่งมา ปีกข้างเนี่ย ของร้านนี้หมดเลยทั้งคัน ชุดแต่ง มา เรามาดูราคากันดีกว่า ที่ผมจดเอาไว้ คลิปนี้ไม่ยาวครับ น่าจะไม่ยาวนะ ตุ้มถ่วงหลัง ตุ้มถ่วงหลัง อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับดูมาแล้ว ตุ้มถ่วงหลังเนี่ยมันตัวละนะครับตัวละ60เอ้ยตัวละ30ตุ้มถ่วงหลังตัวละ30ใช้ทั้งหมด4อัน ก็หลัง60กลางอีก60ก็เป็น120บาท เฉพาะตุ้มเนี่ย120แล้วก็ปีกกลางคืออันเนี้ย เนี่ย ปีกกลางคาร์บอนเนี่ย อันนี้คู่ละ65บาท น็อตกันคายใช้2ตัวครับ นี่อยู่ใต้นี้ นี่อยู่ใต้ไอ้ กันชนหน้าหลังเนี่ย อันนี้มันกันชนหน้านะแต่มาเปลี่ยนแปลงเป็นกันชนหลัง เนี่ยครับน็อตกันคาย2ตัวอยู่ในเนี้ยอยู่ใต้เนี่ยสีดำๆเนี่ย น็อตกันคายรู้สึกมันจะ ชุดละ 20หรือเท่าไหร่นะลืมแล้ว น่าจะ20แล้วผมจดไว้20เนี่ย น่าจะประมาณเนี้ยแต่มันมี6ตัว ใช้แค่2กันชนหน้า กันชนหน้าก็อันนี้ครับโค้งๆเนี่ย ใช้2ตัว หน้ากับหลัง120กันชน2ตัว โลหน้า เอ้ยนี่โลหลัง19 มิลอันนี้180ครับ4ตัว4ตัว ต่อมาก็ไม้ติม หน้าใต้นี้ ไม้ติม25 บาท แล้วก็กันชนหน้า SX คืออันนี้ครับเนี่ย ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยทำเป็นตัวกันแขวนเนี่ย เป็นกันชนหน้าของ SX น่าจะ Super X แล้วก็ตัวเบรกก็คือไอเนี่ย70 บาทเนี่ยครับ ไอ้25 ปีเนี่ย แล้วก็โลหน้าแบบนี้โลหน้าถ้วย คู่ละ85 บาท แล้วก็บอลอลู ก็คือไอ้หัวกลมเนี่ย ใช้ทั้งหมด10 ตัว 4 6 8 10 10 ตัว 10 ตัวต้องซื้อ3ชุดนะครับ105 บาท แล้วก็ชุดล้อกับยาง ตัวนี้150ราคานี่มันยังไม่รวมส่งนะครับไอ้150เนี่ยทุกอย่างยังไม่ได้รวมส่งเลย ส่วนอื่นๆนี่40 บาท ผม เอาเป็นว่าราคาน็อตหัว taper นะครับไอ้อื่นๆ40 บาทเนี่ย พวกน็อตหัว taper มันใช้อยู่ ที่ผมใช้นะ1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะประมาณ8น่าจะ10 ตัวประมาณ10 ตัว น็อตหัว taper แล้วก็บูททองเหลือง เสาหน้ากับเสาหลังเนี่ย ข้างหน้าใช้2ข้างหลังใช้4ตัว ตีไป40 บาทแต่น่าจะเกินอยู่ครับไอ้บูทเนี่ย น็อตมันก็มีเป็นชุดนะชุดหนึ่งน่าจะเลือก น่าจะ10 ตัว 10 ตัวมันก็20หรือ30ประมาณเนี้ย ผมเลยตีไปอื่นๆเป็น40 บาท ส่วนค่าส่ง ผมคิดไป50 บาทน่าจะประมาณเนี้ยค่าส่ง แต่บางทีมันก็มีโค้ดส่งฟรีนะ ใน Shopee อ่ะ แล้วก็ลูกปืนล้ออีก5ตัว75 บาท แล้วก็มอเตอร์ Hyper Dash 128 บาทอันนี้ก็ยังไม่รวมส่งนะ ก็ประมาณนี้ครับ 1,283 บาทสำหรับคันนี้ ถ้าเป็นไอ้แม็กนัมคันแรกผมแต่งอ่ะ อันนั้น น่าจะ 2,000 กว่าบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยลืมละ ต้องย้อนกลับไปดูครับ ส่วนคันนี้เนี่ย เทียมทั้งคันอะไรแท้เอ้ย อะไรแต่งเทียมทั้งคัน <laughs> เล่นได้เหมือนกันครับ อันนี้รอย เป็นรอยเลย มันลงมากระแทกราง แล้วก็กระเด้งร่วง เสียอย่างเดียวครับไป FMA เนี่ย ถอดถ่านยาก ต้องยก body ออก น่าทำแบบโครง AR ถอดใต้เนี่ยได้ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เอามาแชร์กัน สำหรับคนงบน้อยครับนี่ครับอะไหล่เทียม สวยเหมือนกัน เล่นได้เหมือนกันครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า สนามแข่งที่เขาจัดเนี่ยเขาจะ เคร่งครัดเรื่องอะไหล่ แท้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าแต่งเล่นกันเองอะได้อยู่ หรือว่าจัดแข่งกันเองเนี่ยครับ ได้เลย ไม่มีปัญหาสวยเหมือนกัน เพราะว่าของแท้มันก็โห เอาเรื่องอยู่ครับถ้าแต่งเต็มแบบเนี้ย 3,000 กว่าซะมั้ง 3,000 4,000 ซะมั้ง ครับไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า